ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ข่าวสารแรกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคมของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของตลาดเดอะแรบบิทกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของเดอะแรบบิทครับได้อาวุธหนักเข้ามาเสริมคมในฤดูกาลหน้าครับหลังล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงครับคว้าตัวกองหน้าดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถานครับเข้ามาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมนั้นครับยักษ์ใหญ่ในศึกบอลรีโวทลีกครับล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านอิกอร์ เซอร์เกเยฟครับกองหน้าทีมชาติอุซเบกิสถานครับของทางด้านสโมสรโทเบลคอสตาเนียครับทีมจากลีกสูงสุดของทางด้านคาซัคสถานครับเข้ามาร่วมทัพเพื่อเตรียมสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เป็นที่แน่นอนเลยแหละครับโดยทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทนั้นครับเตรียมที่จะแยกทางกับทางด้านยูสุเกะมารุฮาชะครับเบ็กซ้ายชาวญี่ปุ่นหลังจบซีซั่นนี้ครับทำให้โควต้าเอเชียว่างลงครับกระทั่งล่าสุดครับบอร์ดบริหารครับเลือกเติมเต็มในส่วนของผู้เล่นกองหน้าเพื่อที่เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของทางด้านจมุยที่เซนแดงดาครับโดยการทุ่มค่าเหนื่อยหลักล้านต่อเดือนครับคว้ากองหน้าวัยสามสิบปีเข้าร่วมทัพแล้วแหละครับ และสำหรับทางด้านอิกอร์ เซอร์เกเยฟนั้นครับเป็นกองหน้าตัวเป้าครับสูงธรรมชาติถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรครับติดทีมชาติอุซเบกิสถานครับตั้งแต่ระดับเยาวชน ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบ ปีและ ยู ยี่สิบสาม ปีรวมถึงชุดใหญ่ครับที่มีสถิติลงเล่นไปถึงหกสิบเจ็ดนัดยิงไปถึงสิบเก้าประตูนอกจากนี้ครับยังผ่านประสบการณ์ค้าแข้งมาอย่างโชกโชนครับทั้งลีกของทางด้านอุซเบกิสถานครับเกินกว่าหนึ่งร้อยนัดลีกสูงสุดของทางด้านคาซัคสถานและลีกของประเทศจีนครับรวมถึงลีกของทางด้านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อีกด้วยเลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับสโมสรอย่างทางด้านโทโบคาสตานีครับยังเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของทางด้านอุซเบกิสถานครับถึงสี่สมัยพร้อมกับมีดีกรีดาวซัลโวในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ครับถึงฤดูกาล สองพันสิบห้า กับทางด้านสโมสรอย่างทางด้านปาทากอสโดยผลงานยี่สิบสี่ประตูด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ตัดสินใจครับแยกทางกับแบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นที่แน่นอนเลยครับหลังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนที่ยังไม่หายขาดเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นครับทีมอันดับที่สามในศึกไทยลีกครับได้ตัดสินใจครับที่จะแยกทางกับทางด้านฟิลิปโรเลอร์แบ็คขวาลูกครึ่งเยอรมันครับเป็นที่แน่นอนเลยครับโดยปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนเลยครับอย่างไรก็ตามครับดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีครับได้บินกลับไปผ่าตัดอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าครับที่ประเทศเยอรมันและก็ไม่ได้ลงสนามครับช่วยการท่าเรือ เอฟ ซี ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งจบลงไปและปัจจุบันครับก็ยังไม่สามารถหายกลับมาลงเล่นก่อนที่ล่าสุดครับสโมสรได้ตัดสินใจครับที่จะแยกทางโดยการยกเลิกสัญญาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและสำหรับทางด้านฟิลิปโรเลอร์นั้นครับย้ายจากทางด้านสโมสรราชบุรี เอฟ ซี ครับมาอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ครับและมีสถิติลงเล่น สามสิบห้า นัดรวมทุกรายการยิงไปสองประตูกับอีกสามแอสซิสต์ขณะที่นัดล่าสุดครับที่ลงสนามช่วยทีมครับต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่สองเมษายน สองพัน ยี่สิบสอง ในเกมที่บุกไปแพ้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าทางด้านการท่าเรือ เอฟซีครับจะขาดทางด้านฟิลิปโรเลอร์ไปครับแต่ทีมก็ได้ทางด้านโจเซฟสุพนันบุรีรัตน์ครับแบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยครับจากทางด้านสมุทรปราการซิตี้เข้ามาแทนที่ครับและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไปถึงสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากสามสิบเอ็ดนัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ครับพร้อมกับช่วยทีมจบอันดับที่สามของตารางครับและมีสิทธิ์ไปเล่นทางด้าน เอฟซีแชมเปี้ยนลีกสองพันยี่สิบสามรอบคัดเลือกอีกด้วยนะครับ และส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ตรงฝั่งของทางด้านโจนาธานเข็มดีกันหน่อยครับกองหลังของทีมชาติไทยครับล่าสุดออกมาชี้แจงนะครับเหตุผลจากการเหตุการณ์ครับที่ดราม่าที่โยนเหรียญเงินซีเกมสองพันยี่สิบสามครับและตุ๊กตาไปให้กับแฟนบอลครับที่อยู่บนอัฒจันทร์ครับจนถูกวิจารณ์เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ อย่างไรก็ตามครับประการหลังวัย ยี่สิบแปด ปีครับถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงครับให้กับทัพช้างศึกอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับในเกมนัดชิงชนะเลิศซีเกม สองพันยี่สิบสาม ครับที่พบกับอินโดนีเซีย ซึ่งเกมนี้ครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายครับโดยเฉพาะจังหวะชุลมุนของนักเตะและสตาฟโค้ชครับจนเป็นเหตุให้มีใบเหลืองและใบแดงครับหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตัวครับที่ถูกไล่ออกเช่นกันกับผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมชาติไทยครับแพ้ต่อทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียครับไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ ห้าประตูต่อสอง และก็ได้เพียงแค่เหรียญเงินกลับบ้านนั่นเองนะครับแต่ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับหลังจากได้รับเหรียญรางวัลเป็นที่เรียบร้อยครับทางฝั่งของทางด้านโจนาธานเข็มดีครับได้เดินไปที่บนอัฒจันทร์ที่แฟนบอลรออยู่ครับก่อนที่จะโยนเหรียญครับและตุ๊กตาขึ้นไปจากเหตุการณ์นี้ครับทำให้ทางด้านโจนาธานเข็มดีครับถูกแฟนบอลของทางด้านกัมพูชาครับวิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสมครับเพราะถือเป็นการไม่เกียรติทางด้านกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพซีเกมครั้งนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านโจนาธานเข็มดีครับก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นครับไม่ได้มีเจตนาไม่ให้เกียรติกัมพูชาเพียงแต่ต้องการขอขอบคุณแฟนบอลเท่านั้นหรือซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านโจนาธานครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี เลยครับว่าสวัสดีครับทุกคนผมให้เหรียญเงินครับและตุ๊กตาให้กับแฟนบอลเพราะอยากที่จะขอขอบคุณแฟนบอลครับที่มาให้กำลังใจเช่นเดียวกับการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านมาและผมไม่ได้มีเจตนาครับที่จะไม่ให้เกียรติกับการแข่งขันและเหรียญรางวัลที่ผมได้รับสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่คอย support ผมมาโดยตลอดนะครับและสำหรับทางด้านโจนาธานเข็มดีนั้นครับก็ได้ประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติไทยไปแล้วครับโดยที่ผ่านมาครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติอยู่ ยี่สิบสาม ปี ครั้งแรกในยุคของทางด้านโค้ชโย่งรุตศรีมาคาครับคือการลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง อยู่ ยี่สิบสาม ปีครับรอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียด้วยกันแหละครับและซึ่งโดยนอกจากนี้ครับยังเคยได้รับโอกาสจากทางด้านมาโนโพกิงครับที่ได้เข้าไปติดตัวทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสครับประเดิมสนามให้กับทัพช้างศึกครับเนื่องจากมีปัญหาการป่วยจึงต้องถอนตัวออกจากทีมครับระหว่างทัวร์นาเมนต์จากนั้นครับเจ้าตัวครับเป็นกำลังสำคัญช่วยทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับเรื่อยมาจนถึงในยุคของทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโรแอดโค้ชคนปัจจุบันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ